คลิปนี้มาดูเรื่องของ ราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่นะ คือเรื่องของการจับ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของหน้าที่ของ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่จะเป็นผู้จับนะฮะ คือการจับเนี่ยหมายถึงการจับผู้กระทำความผิดเป็นหน้าที่ของ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ แต่คราวนี้เนี่ย ในการจัดการจับเนี่ยนะ ในความเป็นจริงเนี่ย เจ้าหน้าที่พอไหมครับ บางครั้งไม่พอนะฮะ แต่นี่ถ้าเกิด มีคนกระทำความผิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้ว ราษฎรทั่วไปในฐานะที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเลยหรือนะถ้ามีคำถามอย่างนี้มานะ มันก็ น่าคิดนะ เมื่อน่าคิดก็คือว่าถ้าเกิดเรา มีคนกระทำความผิดแล้วเนี่ย แล้ว ถ้ามีคนพอที่จะ ระงับหรือช่วยไม่ให้คนที่กระทำความผิดเนี่ยกระทำผิดต่อไปอย่างเงี้ย เราจะระงับเหตุตรงนั้นได้ไหม ในฐานะที่เป็นราษฎรนะครับความหวังดีความปรารถนาดีของท่านเนี่ย ท่านต้องคำนึงด้วยนะว่าการจับเนี่ยมันเป็นหน้าที่การจับผู้กระทำความผิดนะผู้กระทำความผิดในทางกฎหมายอาญามีการกระทำความผิดเยอะแยะเลยนะในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะมั่นปกยุดหนาสุกยันปลอมฆ่าเพศชีเสทรัพย์ศพเนี่ยและความผิดลหุโทษเนี่ยนะ ตรงนั้นน่ะแล้วก็จะมีความผิดอื่นอีกแต่ความผิดที่ชัดเจนน่ะที่เป็นอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาน่ะความผิดเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับทรัพย์อย่างเงี้ยมันจะเยอะนะ น่าจะเป็นพื้นฐานของความผิดนะที่เราพบเห็นได้บ่อยครั้งนะครับ คราวนี้ในฐานะที่เราจะเป็นพลเมืองดีในสังคมเนี่ยนะ เราต้องรู้ด้วยรู้ข้อกฎหมายด้วยว่าหน้าที่ในการจับกุมผู้กระทำความผิดนั้นเป็นหน้าที่ของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่จะต้องดำเนินการแต่ ในความเป็นจริงแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเราจะพบเห็นนะการกระทำความผิดของคนของราษฎรทั่วไปเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แล้วถ้าเกิดมีราษฎรที่มีจิตเป็นสาธารณะมีจิตอาสาที่จะไปช่วยระงับเหตุตรงนี้ทำได้ไหมคำตอบนะดูดีๆนะมาตรา79ราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้ หลักการเลยไม่ได้เลยนะ ก็คือหน้าที่ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ตรงนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยในความเป็นจริงที่เรียนให้ทราบคือความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเจ้าหน้าที่ไม่พอ เมื่อเจ้าหน้าที่ไม่พอเนี่ยถามว่าแล้วประชาชนล่ะจะตั้งการ์ดขึ้นมาเองได้ไหม นะถามว่าได้ไหมตั้งการ์ดขึ้นมาเองอ่ะ นะอันนี้หนึ่งนะลองเราคิดถึงเรื่องการ์ดนะ อ้าวก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยอ่ะ ทำได้ไหมครับทำไมทำไม่ได้ล่ะครับที่เราเห็นอยู่กันนะตามหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรน่ะมีการ จ้างกาดมามีการตั้งกาดมาดูแลหมู่บ้านอ่ะ นี่คือการตั้งกาดเลยนะหรือม็อบเนี่ยก็จะมีการตั้งกาดเหมือนกันนะแต่เอาละอันนั้นเรามาดูเรื่องของการที่บอกว่าจะจับผู้อื่นไม่ได้เนี่ยคือจับไม่ได้เลยเพราะเนื่องจากอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าคนเรามีเสรีภาพนะครับ เมื่อคนเราเนี่ยมีเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญใครจะไป กักกันเป็นหน่วงเหนียวนะไปเหนี่ยวรั้งไปกักขังคนอื่นไปห้ามคนอื่นไม่ให้ขยับไปไหนอะไรพวกเนี้ยมันทำไม่ได้เพราะมันไปทำให้เขาสิ้น อิสระภาพอย่างเงี้ยทำไม่ได้ แต่กรณีที่ว่าถ้าเกิดมีความผิดเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีตำรวจไม่มีพนักงานฝ่ายปกครอง ในฐานะที่เป็นราษฎรจะเป็นราษฎรที่เต็มแบบเลยก็คือนะก็คือทั่วไปอ่ะนะหรือจะเป็นราษฎรที่มีหน้าที่การงานนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับในทางกฎหมายเนี่ยนะคือในการทางกฎหมายนี่ไม่ได้บัญญัติให้มีหน้าที่นะแต่เป็นพนักงานในส่วนอื่นๆนะ อยู่ในฐานะราษฎรเนี่ยจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่นี่ครับ เว้นแต่จะเข้าอยู่ในเกณฑ์แห่งมาตรา 82 มันมี2กรณีกรณีที่1ก็คือเว้นแต่จะเข้าอยู่ในเกณฑ์มาตรา 82 และมาตรา 82 คืออะไรอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ก็คือว่าราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่ข้อที่2ก็คือเมื่อผู้นั้นก็คือคนที่กระทำความผิดนั้นนะกระทำความผิดซึ่งหน้านะ และ นะก็ว่าเมื่อผู้นั้นกระทำความผิดซึ่งหน้ามันมีและด้วยมันไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่มากระทำความผิดต่อหน้าเราเราจะจับคุมควบคุมตัวให้เขาสิ้นสิทธิเสรีภาพเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะมันต้องเข้าเงื่อนไขและตรงนี้ด้วยและความผิดนั้นได้ระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้แหละครับมัน2เงื่อนไขนะเอาดูเงื่อนไขแรกก่อนราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่จะเข้าอยู่ในเกณฑ์มาตรา82ไอ้เกณฑ์มาตรา82เนี่ยมันหมายถึงเกณฑ์ที่หลักเกณฑ์อะไรครับก็คือเจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายจับ นะจะขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้เคียงเพื่อจัดการตามหมายจับก็ได้ นะตรงนี้นะ ก็คือว่าถ้าเราเป็นราษฎรเนี่ยก็คือบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงในที่เกิดเหตุตรงนั้นแล้วเจ้าพนักงานเนี่ยผู้จัดการตามหมายจับเนี่ยถือหมายจับมีหมายจับในมือนะ ตรงนี้นะแล้วมาบอกขอช่วยความช่วยเหลือเราให้ช่วยจับหน่อยนะ เอาล่ะครับเราสามารถที่จะ ช่วยจับได้อ่ะนี่คือข้อยกเว้นเลยนะที่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะจับได้อ่ะก็เนื่องจากว่ามีได้รับการร้องขอให้ช่วยแต่ไอ้คำว่าร้องขอให้ช่วยเนี่ยนะ มันมีเงื่อนไขตรงนี้นะก็คือเจ้าพนักงานจะให้คนอื่นช่วยให้เราช่วยให้ราษฎรช่วยเนี่ยแต่จะไปบังคับให้ผู้ใดช่วย โดยอาจเกิดอันตรายแก่เขานั้นไม่ได้ มันก็มีราษฎรถ้าเกิดราษฎรบอกว่าโอ๊ยผมไม่พร้อมจะช่วยนะผมไม่พร้อมจะช่วย คำว่าไม่พร้อมจะช่วยนี่ต้องดูอีกนะเพราะว่ามันมี ประมวลกฎหมายอาญานะที่เกี่ยวกับเรื่องของเห็นผู้อื่นตกอยู่ในความลำบากอ่ะแล้วไม่ยอมช่วยอ่ะนะไอ้ตรงเนี้ยถ้าไม่ยอมช่วยตรงนี้มันเป็นความผิดนะ มันเป็นความผิดเห็นคนอื่นตกอยู่ในอันตรายอ่ะนะครับแล้วไม่ช่วยมันเป็นความผิดลหุโทษนะฮะความผิดลหุโทษตรงนี้มันจะอยู่ที่มาตราอะไรครับ ถ้าเราจำไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำคำย่อที่ผมเคยให้ไว้นะในเรื่องของความผิดลหุโทษนะฮะถามบัตรหลุด ถามนะ ถามบัตรหลุด นะ ถามบัตรหลุด ส่งพาเลาะ วิตก ราง นี่ไงวิตก เห็นผู้อื่นตกอยู่ในภัยอันตรายมาตรา374ฮะวิตกรางนี่วิตก ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในภยันตรายแห่งชีวิตซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น แต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตรงนี้แหละครับที่บอกว่า แต่จะบังคับให้ผู้ใดช่วยโดยอาจเกิดอันตรายแก่เขานั้นไม่ได้ก็คือไอ้คำขอร้องเนี่ยคำขอความช่วยเหลือจากเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนบังคับเลยนะก็คือว่าถ้าเราพร้อมเราพร้อมจะช่วยอ่ะแต่เราไม่ช่วยอ่ะนะไม่ได้เลยนะมันเป็นบทบังคับเลยนะเนี่ยแต่จะบังคับให้ผู้ใดช่วยโดยคือเราจะปฏิเสธราษฎรจะปฏิเสธได้ก็ต่อเมื่อ ถ้าไอ้การนั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอันตรายแก่คนที่จะช่วยอ่ะ แต่ถ้าการช่วยมันไม่ก่อให้เกิดอันตรายมากมายไปช่วยกันจับอย่างเงี้ยถามว่า เราจำเป็นต้องช่วยไหมคำขอนั้นต้องได้รับการปฏิบัติไหมต้องฮะถ้า ไม่ช่วยก็จะเจอ374นะลหุโทษ นะแต่ถ้าเกิดช่วยแล้วจะเกิดให้เกิดอันตรายเป็นข้อแก้ตัวว่าจะไม่ช่วยได้นะนี่คือกรณีที่1ของราษฎรที่ มีอำนาจในการจับ เอาละครับนี่ประเด็นที่1นะประเด็นที่2ราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่จะเข้าอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเมื่อผู้นั้นกระทำความผิดซึ่งหน้า ไอ้การกระทำความผิดซึ่งหน้าอย่างที่ได้เรียนนะก็คือความผิดซึ่งหน้า นะเป็นยังไงเดี๋ยวดูตามมาตรา80นะเคยอธิบายไว้แล้วนะครับ แต่มันมีและว่านะไอ้ความผิดซึ่งหน้าที่ว่านั้นต้องเป็นความผิดที่ระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้นะ ราษฎรจึงจะมีอำนาจในการจับผู้กระทำความผิดได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำความเข้าใจดีๆก็คือในบัญชีท้ายประมวลเนี่ย ก็คือมันก็คือเป็นความผิดทางกฎหมายลักษณะอาญานะจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะแก้ไขเพื่อให้ดูง่ายนะแต่กฎหมายก็คือกฎหมายอ่ะอันไหนที่ไม่เป็นปัญหาเนี่ยนะเขาก็ไม่แก้เขาก็คงไว้เพราะฉะนั้นเมื่อคงไว้ก็ต้องดูรายละเอียดว่าในประมวลในกฎหมายอาญาเนี่ยกฎหมายลักษณะอาญาที่ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเขาได้บัญญัติในเรื่องที่ เรื่องของความผิดที่ราษฎรเนี่ยมีอำนาจจับได้โดยไม่ต้องมีหมายเนี่ยนะเอาไว้หลายเหตุด้วยกัน นะเหตุประทุษร้ายต่อ พระบรมราชตระกูล เหตุขบฏภายในภายนอกราชอาณาจักร ความผิดต่อพระราชไมตรีกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะ ทำอันตรายแก่ธงหรือเครื่องหมายของต่างประเทศความผิดคือความผิดพวกเนี้ยที่กล่าวมาเนี่ยความผิดพวกนี้ไม่ค่อยเห็นได้ไม่ชัดนะ แต่ความผิดที่เห็นได้ชัดเลยก็คือความผิดฐานเนี่ยข่มขืนกระทำชำเราความผิดฐานประทุษร้ายแก่ชีวิตและก็ทรัพย์เนี่ย นะ เสรีภาพอิสรภาพแล้วก็ทรัพย์เนี่ยนะฮะมันเป็นความผิดที่ชัดอย่างยกตัวอย่างอย่าง กรณีที่เราไปพบเห็นคนนะ คนทำร้ายกัน ไอ้คนทำร้ายกันมันเป็นความผิดที่ระบุไว้ในท้ายประมวลนี้ถูกต้องไหมความผิดต่อชีวิตต่อร่างกาย เห็นคนเขาขโมยกันเห็นคนเขาวิ่งราวทรัพย์เห็นคนเขากระชากสร้อยอย่างเงี้ย กระชากกระเป๋าอย่างเงี้ยนะก็เห็นคนเขาลักทรัพย์อ่ะ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตกับทรัพย์เนี่ยมันเห็นชัดๆเลยว่าถ้ามันมีความผิดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเรา ราษฎรนะสามารถที่จะ จับ บุคคลนั้นให้สิ้นเสรีภาพให้สิ้นอิสรภาพได้นะเมื่อผู้นั้นกระทำความผิดซึ่งหน้า เอาละครับไอ้ความผิดซึ่งหน้าตรงนี้แหละ ที่เขามาบัญญัติในมาตรา 80 ว่าความผิดซึ่งหน้านั้นหมายถึงซึ่งหน้าแบบไหนคือซึ่งหน้าแบบที่หนึ่งก็คือเห็นกำลังกระทำเพราะฉะนั้นความผิดซึ่งหน้าที่ราษฎรอาจจะจับผู้อื่นได้นั้นก็คือ1มันต้องเห็นเลยนะเห็นว่ากำลังกระทำหรือ2นะ หรือพบในอาการใดซึ่งแทบจะไม่มีความสงสัยเลยว่าเขาได้กระทำผิดมาแล้วสดๆก็คือมันเป็นความต่อเนื่องของการกระทำความผิดถ้าเกิดเราเห็นใครเนี่ยนะอย่างมันมีการลักทรัพย์ แล้วเราก็ ไปเห็นคำว่าไปเห็นเรานี่อาจจะเป็นเราในฐานะที่ราษฎรเราอาจจะเป็นรปภ.ที่ไปดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยนะเราไปเห็นว่าโอ้ยมีคนแบกข้าวของออกมาจากบ้านนะของลูกบ้านอย่างเงี้ยนะครับอย่างพิรุธเลยมีพิรุธเลยอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีการกระทำความผิดในฐานลักทรัพย์แล้วและนะและ มันยังคือพูดง่ายๆว่าไม่ แทบไม่ได้ต้องสงสัยเลยในอาการซึ่งแทบจะไม่มีความสงสัยเลยว่าเขาได้กระทำความผิดมาแล้วสดๆเห็นไหม อย่างเงี้ยกรณีที่ถ้าเราเห็นเขากระทำแต่ไอ้ความผิดที่ว่านี้ ความผิดที่เห็นกำลังทำก็ดีที่พบในอาการใดซึ่งแทบไม่มีความสงสัยมาเลยว่าเขาได้กระทำผิดมาสดๆนั้นน่ะจะต้องเป็นความผิดที่ระบุไว้ท้ายประมวลนี้ด้วย ซึ่งความผิดท้ายประมวลนี้อย่างที่ได้เรียนว่าโอ้โหมันต้องคือจริงๆถ้าเราจะเป็นนักช่วยเหลือสังคมนะก็ต้องจำด้วยนะว่าความผิดฐานไหนล่ะที่จะต้องนะ ที่ราษฎรจะมีอำนาจในการจับโดยที่ไม่ต้องมีหมายจับคือไม่ต้องมีหมายจับคือไม่จะขอหมายจับจากศาลไม่ได้อยู่แล้วอ่ะก็คือถ้าพบเหตุฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ยราษฎรจะมีอำนาจจับไหมนะตรงนี้นะจะมีอำนาจจับกรณีที่1ก็คือแน่ได้รับการร้องขอจากเจ้าพนักงานผู้ที่จะทำการจับและ2ความผิดนั้นเป็นความผิดซึ่งหน้าและความผิดนั้นต้องระบุไว้ในท้ายประมวลนี้ ความผิดใดที่ไม่ได้ระบุไว้ในท้ายประมวลนี้อย่างเช่น ความผิดฐานค้ายาเสพติด ความผิดฐานค้ายาเสพติดเราเห็นเขาค้าขายยาเสพติดกันโครมๆเนี่ยถามว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าไหมเป็นสิครับค้าขายยาแต่มันไม่ใช่ความผิดที่ระบุไว้ในท้ายบัญชีประมวลนี้เพราะนั้นอย่าไปเสือก <laughs> ขอโทษนะใช้คำรุนแรงมากก็คือว่าคือถ้าเขาเห็นเขาค้าขายยากันอย่างเงี้ยนะถามว่ามันเป็นความผิดซึ่งหน้าไหมเป็นแต่มันไม่เข้าเงื่อนไขว่าและความผิดนั้นได้ระบุไว้ในท้ายประมวลเพราะนั้นราษฎรไม่มีสิทธิ์จับแต่ตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองมีอำนาจจับนี่นะ ยกตัวอย่างนะความผิดค้ายาเนี่ยถามว่าเนี่ยถึงแม้มันจะซึ่งหน้าเรานะแต่ว่ามันไม่มีอยู่ท้ายประมวลอย่างเงี้ยเราก็จับไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการที่ว่าถ้าเราจะเป็นคนดีในสังคมเนี่ยนะก็ต้องดูว่าไอ้คำว่าราษฎรจะจับผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่อย่างเงี้ยเข้าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยและเงื่อนไขโดยเฉพาะเงื่อนไขตาม ข้อ2เนี่ยนะข้อ1ก็คือ ได้รับการร้องขอข้อ2เนี่ยไอ้ความผิดตรงนั้นต้องระบุไว้ในท้ายประมวลและความผิดที่จะระบุไว้ในท้ายประมวลเนี่ย หลักการสำคัญเลยก็คือเป็นเรื่องของนะเป็นเรื่องของ ชีวิตกับทรัพย์นะครับสรุปแค่นี้นะทำความเข้าใจอย่างนี้ ก็จะไม่พลาดในการตีความในข้อกฎหมายนี้นะครับ